คลิปนี้นะครับอยู่ใน map Anime Saga นะครับ ซึ่ง ตอนแรกอัดไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าลืมเปิดไมค์นะ เลยต้องมาเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะมา ก็เดี๋ยวจะพาไปดู gameplay นะ ซึ่งตอนนี้ summon ไปแล้ว แล้วก็ ทีมเริ่มต้นที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็นเซตทีม ที่มี Pirate นะ เป็น buff นะ ก็คือจะเพิ่ม 30 โบนัส โกแล้วก็ gem นะ reward นะครับ ก็ไป เดี๋ยวไปดู gameplay แล้วกัน story ก่อนเลย ก็ตอนนี้เล่นไปถึงด่านที่ 3 แล้วมาในเกมก็จะประมาณนี้นะ สตาร์ทเลย ก็คือ 1 ตัวเนี่ยจะมี skill อยู่ 3 skill นะ ก็ตัว 2 ตัวนี้ถือว่าเริ่มต้นได้ดีเลย สำหรับ Epic นะสำหรับ Epic ว่ามาดูซันจิก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว มันตีเรา stun ได้ด้วยนะ โอ้ ซันจินี่คือติดเผาได้นะวันนี้ แรงเหมือนกัน ส่วนอุซบนี่จะยิงเล่นระยะไกลได้ แล้วก็ skill C อุซบเนี่ย บอกเลยว่า โคตรแรง ไป มันก็จะมีกล่องให้เรา เตะเพื่อเอาน้ำยาฮิวอะไรแบบนี้ด้วย เดี๋ยวมาดู skill X อุซบที่ว่าดียังไง นี่ วงกว้างแบบนี้เลยนะ แล้วแรงด้วย คือดีจัดตัวนี้ โอ้ ดูนะอุซบ โอ้ มอนรวมกันแบบนี้เลยโคตรแรง ชิวๆนะ น้ำยามีให้เก็บเรื่อยๆ เผาไป เรียบร้อย เผาหมู มาบอส เลือด 4,000 เลือดเยอะนะ เผา ไปก่อน แล้วก็ลบทางนี้ หลังจาก skill นี้มันจะเป็น skill วงกว้าง ให้เราเดินออกมาทางนี้ ชิว เข้าไปต่อ แล้วก็ใช้อุซบแบบนี้ แล้วก็จะโดนตรงกลาง หลบมา เอาหลบไม่ทันว่ะ เหมือนใช้ skill 2แล้วอุซบมันล้มนะ เฮ้ย ผมว่าผมหลบไม่ทัน ไม่เป็นไร เผาก่อน ไป รีบออก โอ้โห ออกไม่ทัน ยังไม่กัดตรงกลางก่อน ให้มันกัดก่อนไหมโอเค กัดตรงกลางเสร็จแล้วก็เตะ แล้วก็ออกเลย ถ้าเราใช้อุซบล่ะ ใช้อุซบตีไกลๆแบบนี้น่าจะง่ายกว่าไหม เนี่ย อุซบคือระยะนี้ได้นะ น่าจะเร็วกว่าไหมแบบนี้ ผมปิดได้แล้วหรือเปล่า มา โดนไหม โดนนะครับ โคตรแรง เรียบร้อย ตาย โอเค ได้เพชรมา 145 โอเค เดี๋ยวจะเพิ่มเวลให้อุซบไปก่อนแล้วกัน เวล 7 ไปสักเวล 10ไหม 11 โอเค ไป มานี่ โอเค อุซบเรา damage แรงเท่าซันจิแล้ว บอส การะ ไหนมันตียังไงเฮ้ย กระโดดใส่เลยเฮ้ยมาดิ3รอบแน่นั่นไงว่าแล้ว แล้วทีนี้มันก็ใช้ skill ใหญ่เอาเหมือนเดิม skill ไม่ใหญ่ โอเคเฮ้ยกาละทำไมโอ้ย skill นี่มันนานนี่หว่า แรงด้วยประเด็น ล้มยัง มันจะพังแล้วโอเค ใส่มา โอ้ปั้นมือซบมาดูจะไม่ได้ใช้ว่ะเฮ้ยอาจจะได้ใช้อยู่แล้วมั้ง พุ่งมาโอเคพุ่ง3รอบนะ พุ่ง3รอบแล้วก็ทุบพื้น ทุบพื้นแล้วก็วงกว้าง โอเค อันนี้จำง่ายอยู่แล้วทุบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ล้มโอเค ตอนนี้เราก็จะใส่มันได้ จัดไป โอ้โดนว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ยังไม่สาหัสยังไม่สาหัส ยิงมา ไปทุบพื้น โอเค เอาทุบอีกรอบโอเคไปเตะแม่งเลย ทบทันไหม โอ้ คือไม่ทันนะไม่แรงเท่าไหร่ ถ้าไม่โดนเต็มที่มันน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ เหลือแค่400คอมโบชิ้นเดียวก็หายแล้วมั้งรอบนี้ จัดไป เรียบร้อย เราเวล5แล้ว ซึ่ง ถ้าเวล5แล้วก็มาตรงที่ category นะครับจะมี level reward ตรงนี้ นี่ก็จะได้5 reroll แล้วก็500 gem แล้วก็ 1,500 ทองนะ มาครับตอนนี้มี 1,000 เพชร โอคารุนมาออกไหม ผมจะลบเป็น rare แล้วกัน ตัว epic ทั้งหมดนี่มีประมาณนี้โอเค มา 1% เอา ถ้าเราอยากจะได้ mythic ต้องเลเวล10ขึ้นไป ก็ว่าอยู่ทำไม มันไม่ออกโอเคมาเอา legend ก่อนก็ได้มา legend โอกาสตั้ง 5% นะ ตั้ง 5% และ 5% นั้นมันก็ไม่ออก มา เมื่อกี้เกมก็ shutdown แล้วก็ตอนนี้ได้ โค้ดใหม่มาได้มาอีก500 gem มาดู จะได้ไหม Legend เฮ้ย เรียบร้อยครับ Legendary Solo มาละมา Solo Guardian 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 นี่มันทำอะไรได้ ลบ 5% Damage Taken บวก 5% ให้พิงไม่ได้เท่าไหร่เฮ้ย นี้ น่าจะดีนะ สีทอง บวก 15% damage แล้วก็เมื่อเลือดต่ำกว่า 30% นะจะลด 40% SP ที่ต้องใช้แล้วก็บวก 10% damage เอ้ยอันนี้น่าจะดีอยู่ โอเคเอาใช้นี้แล้วกัน stat โห โอ้ โอ้โห คือสุ่ม stat นี่เป็นอะไรที่เกลือมากนะเกมนี้ ไม่น่าจะไหวเอาเวล9โอเคไป มาดูว่าตีธรรมดาแรงไหม69โห คนละเรื่องเลยกับ epic แล้วก็เหมือนจะตีตีเป็นวงกว้างด้วยนะ skill แค่ตีธรรมดาโอ้โห โหดเลยโหดเลยอันนี้ ชิวอะ แซด โอ้ มันจะตีไปข้างหน้าแล้ว skill X ล่ะ skill X อะไรวะ มันจะโดนขัดก่อนเอาใหม่ skill X อ้าวติด cooldown อยู่เหรอ skill C มา โว้ โหดบอกเลยว่าโหดโซโล ลืมแล้วมันตีไงบอล เอาว่าใส่ไปเลยแล้วกันมันเอาเราไม่ลงหรอก ใส่เลยมา skill C แรงไหม ไม่โดนเหรอ น่าจะไม่โดน แต่คิวบอสจะตายแล้วง่าย ไป เรียบร้อยมาครับก่อนจะไป มาจัดตู้สักหน่อยแล้วกันเผื่อได้คาตาคุริ epic นี่ลบไปเลยเอา กดไม่ทันไม่เป็นไรเอ้า คาตาคุริมาเฉย What บัดนี้อุซบตกงานแล้วไปได้คาตาคุริแล้ว โอเคมี9 reroll นะใส่หมดเลยแล้วกันปะ Guardian 3 Guardian 3นี่เพิ่มอะไรเป็นเพิ่มเลือดใช่ไหม ไม่เอาไปต่อ ขอสุดเลยได้ไหมไม่ก็เป็นพวกอันเนี้ย พวก 1% พวก 0.เต็น ทำไมเหมือน reroll ผมไม่ลดวะ เนี่ย คืออะไรอ่ะ โอ้โห จบที่การเดียนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า